คุณจอยมีปัญหาอะไรเป็นปกติที่ต้องไปหาหมออยู่เรื่อยๆฮะ
อ๋อคือก็จะปวดท้องประจำเดือนนะคะ
อืม
คือจอยจะเป็นตอนตั้งแต่ตอนสมัยเรียนแล้วนะคะคือเหมือนกับว่าถ้าวัน1-2วันแรกอะค่ะมันจะมีอาการคือปวดบีบมากแล้วก็
อืมฮึ
จะถึงขั้นไปเรียนไม่ไหวนะคะจนเป็นมาเรื่อยๆจนเรียนจบแล้วก็มาทำงานนะคะก็คือยังมีอาการปวดประจำเดือนแบบเนี้ยคุณหมอเขาก็บอกว่าเป็นเหมือนเยื่อบุโพรงเขาเรียกว่าอะไรนะคะเยื่อบุเจริญผิดที่
จะแล้วจะรักษาหรือแก้ไขยังไงดีฮะ
เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ก็เกิดจากเนื้อเยื่อที่ลอกออกมานั่นแหละค่ะคือของผู้หญิงเนี่ยทุก 28 วันใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็จะมี ฮอร์โมนเนี่ยตกนะฮะ
อืม
พอฮอร์โมนเอสโตรเจน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วพอถึงวันหนึ่งมันก็จะตกวูบ
หลังอ่า ครับ
แล้วก็ร่างกายก็จะสร้างโปรเจสเตอโรนขึ้นเพื่อเตรียมมดลูก
อืม
ที่จะรอไข่มาฝังไข่ก็จะตกทุกเดือน
อ่าฮะ ครับ
ใช่ไหมฮะทีนี้ช่วงที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนตกวูบลงมานั่นนะครับมันก็จะเป็นช่วงอีก2 วัน 3 วันก็จะมีประจำเดือน
อืม
ถ้าไม่มีไข่ไปฝัง
การผสมพันธุ์อ่า
ฮะ ทีนี้ เมื่อ ฮอร์โมนตกไม่มีไข่ฝังร่างกายก็ต้องขจัดสิ่งที่มันสร้างไว้ใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
นั่นก็คือการเตรียมโพรงมดลูกเอาไว้ให้พร้อมกับไข่เนี่ยนะฮะพร้อมกับไข่ที่จะไปฝังมันก็จะหลุดลอกออกมามันก็จะตกมาเป็นเลือดแล้วทีนี้มันก็จะมีเยื่อ
ครับ อืม
บุผิวของโพรงมดลูกเนี่ยหลุดออกมาด้วย
ครับ
นะฮะซึ่งโดยปกติของผู้หญิงทุกคนเนี่ย เลือดเนี่ยมันมักจะไหลย้อนกลับขึ้นข้างบน
อืม
ค่ะ คือมันลงข้างล่างด้วยแต่ว่ามีบางส่วนที่ไหลย้อนกลับขึ้นข้างบนมันอาจจะเกาะอยู่ที่โพรงมดลูกไม่ไปไหนหรือเข้าไปยังท่อรังไข่ออกไปที่รังไข่ออกไปที่เยื่อบุช่องท้องก็ได้
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
นะฮะซึ่งถ้าคนที่มีร่างกายปกติระบบภูมิคุ้มกันสมดุล
อืม
เม็ดเลือดขาวก็จะเป็นตัวไปจัดการไอ้สิ่งที่มันไปอยู่ผิดที่ให้หมด
ฝังตัวอยู่ อ๋อ
ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าระบบภูมิคุ้มกันไม่ดี
ครับ
หรือไม่สมดุล
อืม
เม็ดเลือดขาวไม่สามารถไปกำจัด ไอ้เยื่อเซลล์เยื่อบุมดลูกที่ไปฝังผิดที่ได้
ครับ
มันก็จะเกิดเป็นซีสต์เป็นเนื้องอกเป็นอะไรขึ้นมาฮะ
อ๋อจะเป็นอาการสะสมที่อาจจะทำให้เกิดโรคที่เป็นอาการรุนแรงขึ้นอ่าฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ถ้าออกไปนอกมดลูกแล้วกลายเป็นซีสอะไรพวกนี้นะฮะ
แล้ว ครับ
แต่เนื่องจากมันเป็นเยื่อบุมดลูก เพราะฉะนั้นถึงเวลา ครบเวลาที่ประจำเดือนจะออกไอ้ตัวนี้ก็ต้องหลั่งเลือดด้วย
อืม
พอหลั่งออกมานานๆเข้าก็อาจจะคล้ำดำ
ครับ
กลายเป็นซีสที่เราเรียกช็อกโกแลตซีสอะไรพวกนี้ฮะ
อืมอืม
แล้วก็พวกนี้ถ้ามันอยู่แบบนี้มันไม่ใช่สิ่งปกติของร่างกายใช่ไหมฮะ
ครับ
งั้นช่วงที่มีประจำเดือนมันก็จะ ทำให้ปวดท้องยิ่งถ้าสมมุติว่ามันอยู่ไปอยู่นอกมดลูกเนี่ย มันอาจจะมีการฉีกขาดอะไรขึ้นมาร่างกายก็จะซ่อมแซมโดยการสร้างพังผืดขึ้นมาอะไรมันก็จะต่อมาเยอะเลยนะ
อืม อ่าฮะ ครับคือพูดง่ายๆถ้าสุภาพสตรีที่มีประจำเดือนแล้วมีอาการปวดอย่างรุนแรงจนทนไม่ไหว
อันนี้ต้องไปพบแพทย์
ถือว่ามีความผิดปกติแล้ว
มันอาจจะไม่ผิดปกติมากถึงขนาดนั้นเพราะว่าโดยปกติเวลามีประจำเดือนเนี่ยนะฮะ
ก็จะปวด
ร่างกายมันจะต้องสร้างสารบางอย่างขึ้นมาเพื่อทำให้มดลูกบีบตัว
ครับ
ถ้ามันสร้างเยอะเกินไปมดลูกก็จะบีบอย่างหนักหน่วงอันนี้มันก็จะทำให้ปวดในช่วงวันแรกหรือวันที่สอง
อืม อ่าฮะ
อันนี้เป็นสิ่งปกติแต่ว่าถ้าปวดแบบปวดบิดทนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เออ
ก็ต้องไปพบแพทย์แล้วล่ะ
คุณหมอบอกไหมครับว่าอนาคตจะเป็นอะไรไหมถ้าเกิดยังปวดไปเรื่อยๆอย่างนี้
คือตรงเนี้ยค่ะคือก็ไม่ได้ปรึกษาเพิ่มเติมต่อนะคะคือจอยก็มองว่า
อืม
ไม่เป็นไรเราก็ทนเอาในช่วงที่มันมาละกันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า
โอ้โห
<laughs> ค่ะทีนี้ค่ะทีนี้คือเหมือนทางคุณแม่ค่ะก็เลยมาแนะนำเอา
ใช้ทนเอานะฮะ ครับ
BIMสีเขียวอะค่ะ
อืม
ลองมาให้กินดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนได้ทานบิมได้ลองสูตรอื่นๆไหม
ก่อนหน้านี้เหรอคะไม่ได้ลองค่ะ
เออ มีสมุนไพรตัวนั้นตัวนี้ไปหาหมออย่างโน้นอย่างนี้
คือ ไม่มีค่ะจะมีแต่ยาแก้ปวดเท่านั้น
ก็คือใช้ยาแก้ปวดอย่างเดียวเลยแล้วก็ใช้ความอดทน
<laughs> ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ทนมากี่ปีฮะ
อ่าก็มีไปหาหมอบ้างนะคะคือแบบว่าถ้าเกิดเดือนไหนที่มันไม่ไหวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีไปแบบฉีดยาเลยอะไรเงี้ยคือมันปวด
อืมอืม เคยแบบ
ค่ะ
ล้มหรือว่าไปทำอะไรไม่ได้แล้วมันเสียงานเสียการอย่างรุนแรงไหม
อ๋อไม่ค่ะ
ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้น
ค่ะ
นะฮะก็ยังถือว่าโชคดีนะ
ค่ะ
อ่ะคุณแม่เห็นลูกตัวเองเจ็บหนักขนาดนี้ทนไม่ไหว
ค่ะก็เลยค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะคุณแม่ก็เลยแนะนำแต่ทีนี้คือพอจอยกินไปตั้งแต่ตอนต้นปีเนี้ยค่ะคือเหมือนอาการปวดประจำเดือนอ่ะมันบรรเทาลงเยอะนะคะคือเหมือนกับว่าไม่ได้หายไปเลยซะทีเดียวแต่คือเหมือนเราสามารถเหมือนทนได้ที่ไม่ต้องกินยาแก้ปวดอีกแล้วเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออมันดีแล้วเราก็ประทับใจนะคะ
อืม อืม
แล้วก็พอดีมันจะมีเมื่อ ปีที่แล้ว
เห็นบอกมีซีส
ใช่ค่ะคือเหมือนกับว่าจอยก่อนที่จอยจะตรวจเจอซีสเนี่ยคือเหมือนกับ เหมือนเราลองเหมือนกับว่า คลำหน้าอกดูค่ะเหมือนเราเจอตรงหน้าอกด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีเหมือนลักษณะเป็นเหมือนเอ๊ะก้อนก้อนอะไรสักก้อนหนึ่งคือเราคลำเราเจอเราก็เลยไปตรวจกับคุณหมอนะคะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะก็เลยคือคุณหมอก็บอกว่าอ๋อมันเป็นเหมือนคล้ายๆว่าเหมือนเป็นถุงน้ำอะค่ะเหมือนขนาด2เซน2เซนตอนนั้นคือได้เหมือนเจาะรักษาออกไปแล้วนะคะทีนี้คือ
อืม
ก็มีการตรวจติดตามมาเรื่อยๆพอมาถึงกลางปีที่แล้วประมาณเดือนมิถุนายนนะคะ
ครับ
ค่ะก็ไปตรวจ follow up ตามปกติก็คือก็ไปเจอเป็นก้อนซีสเล็กๆ3เม็ดนะคะไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่า
บริเวณ
มันจะอยู่บริเวณหน้าอกด้านซ้ายเหมือนเดิมค่ะคือจะเป็น3เม็ดที่อยู่กระจุกอยู่ด้วยกันอันนี้คือเหมือนทางคุณหมอเขาก็บอกว่าถ้าเป็นเหมือนในลักษณะเนี้ยค่ะคือมันน่าจะมีโอกาสที่แบบ
บริเวณเดิมเหมือนกัน อืม
พัฒนาเป็นมะเร็งได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นลักษณะเป็นกระจุกอยู่ด้วยกัน
อ๋อฮะ
แต่ว่าคือคุณหมอก็แนะนำว่าให้มา follow up ทุกๆ6เดือนนะคะแล้วทีนี้พอจนถึงปลายปีอะค่ะเหมือนกับว่าทางคุณแม่ก็ประกอบกับเอาBIMสีเขียวมาให้กินด้วยคือจอยก็เห็นผลกับตัวเองแล้วว่าโอเคประจำเดือนเราอ่ะมันเทาขึ้นดีขึ้นนะคะ
ครับ ดีขึ้นอืม
แล้วก็มาล่าสุดมาตรวจ follow up ผลหน้าอกอะค่ะก็คือเหมือนกับว่ามันหายไปเองเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้3 เม็ดที่เจอ
ใช่ค่ะใช่คุณหมอก็เลยงงว่าเออน้องมันหายไปไหนอะไรเงี้ย
เออ จะบอกมหัศจรรย์ก็ได้นะฮะ
คือคุณหมอเขาบอกว่ามันมีโอกาสที่จะ หายหรือไม่หายก็ได้แต่จอยก็เออน่าจะเป็นที่เรากินบิมด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตถามอาจารย์อำไพนะเพราะอาจารย์พิเชษฐ์คงไม่ทราบเรื่องนี้นะฮะ
ค่ะ
คือฟังอยู่บ่อยๆนะฟังอยู่บ่อยๆแต่ก็ยืนยันว่าไม่เคยมี
อ่าฮะ อาจารย์อภัยครับเอาก้อนเนื้อก้อนแรกที่เจอของน้องจอยประมาณ2 เซนอันนั้นสันนิษฐานว่าน่าจะคุณหมอบอกไหมครับว่าเป็นก้อน
ก็คงเป็นเนื้องอกอะนะคะแต่อันแรกของคุณจอยนี่เป็น
อืม
ถุงน้ำใช่ไหมคะแล้วก็เจาะออกไป ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอันนี้อยู่เป็นกระจุกนะคะก็เป็นเนื้อน่าจะลักษณะของเนื้องอกอะนะคะ
อ๋อ อืม เนื้องอกอันนั้นจบไปแต่ไอซีส3
ค่ะ
เม็ด
เนื้องอก3 เม็ดอยู่เป็นกระจุกค่ะ
อ๋อเป็นเนื้องอกเลย
ค่ะซีสนี่เป็นถุงน้ำค่ะ
อืม
แต่ว่าเรามักจะเรียกปนๆกัน
มันจะคล้ายๆกันใช่ไหม่ฮะ
ใช ค่ะค่ะก็
แต่ว่าก็คือเป็นเนื้องอก
ค่ะ
แล้วอยู่ดีมันหายไปได้ยังไงฮะ
คืออย่างที่หมอว่านะคะ
ครับ
บางครั้งขอโทษอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อ๋อ ตอนนี้อายุ29ค่ะ
29 คือบางครั้งระดับฮอร์โมนเนี่ยนะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงที่ วัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เราไปจนถึงเพราะว่าอันนี้อายุก็ยังน้อยนะคะมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ แล้วก็อย่างที่หมอบอกว่ามันอาจจะหายไปเองก็ได้อันนี้นะคะแต่ว่ามันคงไม่รวดเร็ว
อืม ครับ
นะคะเพราะว่ากว่ามันจะหายไปเองร่างกายก็จะต้องปรับระดับฮอร์โมนอะไรอะไรต่างๆนะคะอย่างที่อาจารย์พิเชษฐ์เคยบอกกันแล้วกันเนาะ
ครับ
ว่ามันสามารถน้องกินสีเขียวเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
เพิ่ม TH ตัวที่ 1 TH ตัวที่ 17 ซึ่ง
ครับ ครับ
TH ตัวที่1ก็สามารถที่จะหลั่ง TNF alpha interferon gamma
อืม อืม
ที่ไปกระตุ้นเซลล์นักฆ่าของเราคือ CD8 กับ Natural Killer Cell ที่ให้ไปจัดการกับสิ่งผิดปกติในร่างกาย เซลล์เนื้องอกหรือเซลล์มะเร็งเป็นสิ่งผิดปกตินะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ไปจัดการได้
อืม
หรือตรงที่ TH ตัวที่ 17 มันก็จะหลั่ง interleukin 17 ตัวนี้ยิ่งเก่งใหญ่เลยนะฮะที่สามารถไปกระตุ้นตัวเซลล์นักฆ่าเนี่ยไปจัดการกับเซลล์มะเร็ง
ครับ อืม
นอกจากนี้ความรู้ใหม่ที่อาจารย์พิเชษฐ์เพิ่งค้นพบในอินเทอร์เน็ต ก็คือมันสามารถหลั่ง interleukin ตัวที่ 9ได้นะฮะมาจากตัว
ครับ
T helper ตัวที่ 9 ซึ่งตัวนี้ ก็ยิ่งมีความสามารถในการที่จะไปกระตุ้นเซลล์นักฆ่า
อืม
ให้จัดการกับสิ่งแปลกปลอมทั้งเนื้องอกและมะเร็ง
ครับ
ทั้งนี้ ไม่ได้หมายว่าความว่าเฉพาะตัว T helper cell อันนี้เป็นสิ่งที่เราตรวจสอบนะฮะแต่เรายังคาดว่า
อ่าฮะ ครับ
มันอาจจะส่งผลถึงเซลล์นักฆ่าอันอื่น คือเม็ดเลือดขาวพวก macrophage อะไรพวกนี้นะฮะให้ไปจัดการกับสิ่งแปลกปลอมได้ด้วยนะฮะ
อืม ครับ อ่าฮะเอาละวันนี้ทั้งสองท่านยังบีมอยู่ต่อเนื่องนะฮะ นะครับคนหนึ่งก็สูตรสีชมพูอีกคนหนึ่งก็สูตรสีเขียวนะครับก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงต่อไปครับขอบคุณมากครับ